กราบสวัสดีจ้า ทุกๆคน วันนี้โทนี่ฟาร์ม จะพามา รู้จักกับพีนัทบัตเตอร์ที่สวน ของเรา ที่ปลูกไว้ มีต้นเดียว ประมาณ 5-6 ปี ที่ปลูกไว้ แต่ก็สุกแล้วแหละปีนี้ มีลูกสุกแล้วให้กินแล้ว อันนี้ยังไม่สุกนะเนี่ย แบบนี้ยังไม่สุก สีสวยยังไม่สุก ลูกที่เขาสุกแล้วก็พร้อมรับประทาน จะเป็นแบบนี้ ทุกคนเห็นไหม สีก็จะเข้มๆ นี่แบบนี้เลย เทียบกับลูกที่ยังไม่สุกนะ นี่ ลูกที่อยู่ในมือนี้คือสุกแล้วพร้อมรับประทาน ส่วนลูกนี้ คือยังไม่สุก เราจะเก็บไป บ่มก็ได้ หรือ จะรอให้สุกบนต้น ก็ได้ แต่เราไม่ได้ไปบ่ม วันนี้เราจะมาทานแบบ เก็บจากต้น สดๆ แต่ว่าสุกแล้วละ ดูกันเลย จะมีเมล็ดข้างใน เนื้อเขาจะเป็นครีมครีม เรียกว่า เนยถั่ว อีกชื่อหนึ่งของเขา หรือพีนัทบัตเตอร์ เมล็ดของเขา เนื้อของเขา เป็นครีมครีม แบบนี้เลย มีเมล็ดอีก เมล็ดลีบนิดนึง ทำได้หมดเลยทั้งเปลือก ไปหาดูอีก มันจะสุกอีกหรือเปล่า เยอะอยู่นะ ลูกนี้ก็สุกแล้ว แต่เมื่อกี้นี้อันนี้มีรอยนกกินทุกคน เห็นไหม รอยนกกิน นกก็ยังชอบอ่ะอันนี้เขากินแล้วเราปล่อยให้เขากิน กลับมากิน นี่ทุกคน เจออีกแล้วสุกเลย นี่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  อ่ะ หม่ำสิคะรออะไร นี่ไงอีกเลย นี่อีกลูกหนึ่ง สามลูกนี่สุกเลยพร้อมกินแล้ว ได้มาแล้ว หวาน ดกไหม ดกนะเนี่ย คร่าวๆ หนึ่ง สองลูก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 ลูกนะพวงเนี้ย อันนี้ก็มีรอยนกกินอ่ะ ลูกนี้ไม่มีนก ไม่มีรอย กินลูกนี้ได้ ยังไม่สุกดีเท่าไหร่อ่ะ ลูกนี้ไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ เขาจะไม่ค่อยหวาน สีเขาจะยังไม่เข้มดีเท่าไหร่ นู่นทุกคน เห็นไหม นี่แหละสูงๆ นู่นน่ะ นี่ก็สุกแล้ว ดูอีกสักลูกสิ เมื่อกี้เอาไม่ถึงมันอยู่สูง อึ๊บ นี่ลูกนี้กำลังสวย แต่ยังไม่สุกดีนะ สวยไหม แสงอาจจะไม่ค่อยชัด ชึบ นี่ไง สวย ทานได้แต่ยังไม่อร่อยเท่าไหร่ ยังไม่หวานดี ลูกเล็กก็มีนะทุกคน นี่ลูกเล็กของเขา มันก็เล็กลงมาอีก ส่วนนี้เป็นดอก และนี่ก็เป็นดอกที่กำลังขึ้นมาใหม่ เป็นดอกตูมๆ เห็นไหม ช่อดอกของเขา พวงนั้นดกมากทุกคน ดูสิ กี่ลูกเนี่ย ลูกสุกด้วย นี่ไงลูกสุก เอาถึงไหมเนี่ย อึ๊บ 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 โอ้ย เอาไม่ถึง เอาไหม อึ๊บ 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 นี่ไง สวยเยอะ สวยเวอร์เลยอะ อึ๊บ นี่ลูกสุกเราได้มาแล้ว กินอีกสิคะ อยากจะบอกว่า มันเป็นความชอบส่วนบุคคล บางคนก็บอกไม่อร่อย บางคนก็บอกอร่อย แล้วแต่คนชอบ มันก็เหมือนกับคนที่ชอบกินทุเรียนกับไม่ชอบกิน คนที่ชอบกินเขาก็บอกว่าอร่อย ส่วนที่คนไม่ชอบก็บอกว่าไม่อร่อย แต่ก็อยู่ที่เรา สำหรับเราก็คือ อร่อยจ้า สวยด้วย สวยด้วย โอเค เอ้า เราจะป่าเราเจออีกลูกหนึ่งนี่ไง สุก เห็นไหม นี่ลูกที่สุกพร้อมกิน ปุ๊บ นี่เลย อ่ะ กินอีกลูกก่อน ก่อนจาก ลูกนี้หวานมากเลย โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ติดตามนะจ๊ะว่าคลิปหน้าจะพาไปรู้จักกับต้นอะไร โอเค วันนี้ บ๊ายบาย